สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้กลับมาตามต่อแนวทางลาวพัฒนานะครับแนวทางชุดเลขเด่นและแนวทางในชุดวินนะครับ ในรอบที่แล้วก็เข้าไปทั้งสองชุดนะครับ แต่ว่าในทางในชุดวางนะครับเข้าไปที่ชุดวินชุดเดียวนะครับ เข้าไปที่ชุดเด่นสอง สาม สาม สองตัวกลับ ส่วนแนวทางชุดเลขเด่นนะครับ วางไว้สามคู่นะครับ ก็พลาดไปนะครับมาเข้าที่ชุดเด่นนะครับในชุดเต็ม ก็ยังถือว่าเดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางชุดเลขเด่นนะครับ เด่นชนเด่นจับคู่กันมาที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับวางไว้ที่ศูนย์เก้า ในรอบนี้ชุดวางนะครับก็เข้าไปที่สองสามสามสองบนตัวเดียวนะครับ เข้าไปที่ชุดเด่นของชุดวินนะครับ ส่วนแนวทางเด่นสามตัวนะครับในรอบนี้หลังจากที่เดินดีมาสองงวดติดนะครับ เข้ามาสองตัวสองงวดติด ในรอบวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็กลับมาหลุดนะครับ ในรอบวันพุธนี้นะครับก็ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นสามตัวบนล่างนะครับ ตามต่อกับชุดแนวทางเด่นชนเด่นนะครับ ในรอบนี้เป็นครั้งที่สิบแล้วนะครับ ทั้งหมดก็สิบงวดนะครับเดินดีมาเก้างวด หลุดไป ในงวดที่เจ็ดเพียงงวดเดียวนะครับ ครั้งที่เก้าถูกนะครับครั้งที่แปดถูก ครั้งที่เจ็ดนะครับหลุดไปครั้งที่เจ็ดเพียงงวดเดียวนะครับ ครั้งที่ห้า ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่มาที่ห้าสามสามห้า ครั้งที่สามมาที่ศูนย์เก้า ครั้งที่สองมาที่หกเจ็ด ครั้งแรกนะครับที่ชุดนี้เริ่มเดินดีนะครับเข้ามาบนมาล่างนะครับสามแปดสี่ห้า ก็เป็นสถิติที่เดินดีนะครับสำหรับแนวทางชุดเด่นชนเด่นชุดนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นแนวทางชุดนี้นะครับที่เดินดีนะครับ ในรอบครั้งที่สิบก็ยังเดินดีต่อนะครับ ก็ยังเดินดีต่อทั้งสองชุดนะครับชุดวินแล้วก็ชุดเด่นชนเด่น ในวันนี้ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางทั้งสองชุด มาดูที่แนวทางเลขเด่นก่อนนะครับแนวทางเลขเด่นของรอบวันพุธที่ยี่สิบแปด ในรอบนี้ได้มาที่เด่นศูนย์ เด่นหนึ่ง เด่นสอง เด่นสามตัวบนล่างนะครับในรอบของวันพุธนี้ก็ขอให้กลับมาเดินดีต่อนะครับแนวทางเลขเด่นสามตัวนะครับ มาดูแนวทางในชุดวินชุดแรกกันก่อนนะครับ มาดูที่ชุดเต็มทั้งหมดก่อนนะครับในรอบนี้ได้มา ยี่สิบแปด คู่นะครับ ก็มี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสาม สองสี่ สองห้า สามสี่ สองหก สามห้า สี่ห้า สามหก สี่หก เป็นแนวทางในชุดเต็มนะครับ ตัดด้วยชุดแต้มรวมนะครับ วงกลมไปที่ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ ได้คู่เด่นมาสิบสี่คู่นะครับ ชุดเต็มยี่สิบแปดคู่นะครับคัดคู่เด่นมาได้สิบสี่คู่ ชุดรองมีเจ็ดคู่นะครับชุดรอง ชุดรองมีเจ็ดคู่นะครับ เราจะนำไปคัดเป็นชุดวางอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูแนวทางในชุดที่สองนะครับแนวทางในชุดเด่นชนเด่นนะครับ ในรอบนี้ได้มาที่ ศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สี่แปดสี่เก้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ห้าแปดห้าเก้า หนึ่งสี่หนึ่งห้า แปดเก้า นะครับ ชุดคู่เด่นมี ศูนย์แปด สี่แปด สี่เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ห้าแปด ห้าเก้า แปดเก้า นะครับ ได้ชุดคู่เด่นมาแปดคู่นะครับสำหรับแนวทางในชุดที่สอง ในรอบนี้ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางในชุด สำหรับแนวทางในชุดเด่นชนเด่นนะครับ ไปดูที่ชุดวางกันต่อเลยนะครับ แนวทางเลขเด่นนะครับในรอบของวันพุธที่ ยี่สิบแปด วางไปที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ เด่น ศูนย์ เด่น หนึ่ง เด่น สอง เด่น หนึ่ง เด่น สอง มีโอกาสจับคู่กันมานะครับ เด่น หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง มาดูชุดวินชุดแรกนะครับ คัดมาเหลือ หก คู่นะครับ มาจากชุดวินชุดเต็มชุดนี้นะครับ จากคู่เด่นนะครับในวงกลม สิบสี่ คู่นะครับ ชุดรอง เจ็ด คู่ นำมาวางเป็นแนวทางให้ หก คู่นะครับ ในรอบนี้ได้ที่ หนึ่ง สาม สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ เก้า สาม ใครที่ชอบคู่เด่นในชุดเต็มนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ มาดูชุดเด่นชนเด่นนะครับนำมาจากชุดคู่เด่น แปด คู่นี้นะครับ ในชุดเต็ม ในรอบนี้คัดมา ห้า คู่นะครับ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด เก้า แปด นะครับ ในวันนี้มีแนวทางชุดที่สามให้ด้วยนะครับ มาดูแนวทางในชุดที่สามนะครับ แนวทางในชุดที่สามชุดในวงกลมนี้นะครับ ได้มาที่ หก เจ็ด หก แปด แปด เจ็ด นะครับ ชุดแรกชุดวินนะครับ ชุดที่สองเป็นชุดคู่เด่น ส่วนชุดที่สามเป็นแนวทางสูตรใหม่นะครับ ในรอบของวันพุธนี้นะครับ ก็ขอให้เดินดีต่อทั้งแนวทางเลขเด่นและแนวทางในชุดจับคู่นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โชคดีกันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ